มาครับผมมาชมความสวยกันทุกคน โอ้โห อย่างงามอย่างงาม เอาเก้าอี้ใส่สิเด็กๆ <laughs> โอ้โหครับตัวนี้หน้ากว้างหน้ากว้างเท่าไหร่นะน้ำวัดให้หน่อยดิ หน้ากว้างโต๊ะ111กับ115โอ้โหครับงามจริงครับตัวนี้ใส่กับขาเหล็ก อย่างแจม นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหนี่ครับ ได้ทรงแล้ว ชุดนี้ สวยๆเลย นี่ นี่ ทรงก็ประมาณนี้ครับ นี่ช่างแม็กเช็ดให้อย่างดีตัวนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับนี่รถมาเตรียมแล้ว นี่นะ โอ้งาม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  ให้ดูรอบๆครับ ก็ประมาณนี้ทุกคน มุมนี้บ้าง นี่ สวยอีกแล้ว โอเคครับสนใจก็ทัก inbox ได้เลย